โอเค สวัสดีครับ <coughs> ติดคออะไรติดคอ โอเค สวัสดีครับ อยู่ผม sin นะครับ วันนี้ก็มากับเกม ไม่ใช่มากับหน้าเดสก์ท็อปอีกแล้วนะครับ ก็เห็นเดสก์ท็อปขยับขยับแบบนี้ก็ไปซื้อมาใน Steam นะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาสอนลงนะครับ mod เสกรถของเกม GTA San ตัวใหม่นะครับของปีนี้นะครับนะจริงๆมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่มาสอนในปีนี้นะครับ ซึ่งมันสะดวกกว่าตัวก่อนนะครับ ตัวก่อนมันจะเป็นให้เลือกแบบมีชื่อใช่ไหมครับ ชื่อรถนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะมีเป็นภาพเลยครับมาเป็นภาพกันเลยทีเดียว อยากได้คันไหนก็จิ้ม แล้วก็รถก็จะมาตรงหน้าเลยนะครับ ก่อนอื่นครับมี GTA San ครับที่มี Clio นะครับ ใครที่ลง Clio หรือทำอะไรไม่เป็นเลยให้ไปดูคลิปสอนลง mod พื้นฐานนะครับ ในช่องของผมไปหาเลยนะครับ ก็มาเปิด GTA San กันครับ มีอยู่ 2 อันเท่านั้น มาที่ Clio ครับ Copy ไป คัดลอกครับ มาที่ Clio ของเรานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ นะ แล้วก็ mod ตัวนี้นะครับ แล้วก็ text Copy ครับ มาที่ mod ครับ นี่ อันนี้ แล้วก็วางลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมว่าจะเป็นเช่นใดอะไรยังไงนะครับนะ ไปดูกันเลยโอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมครับเรามาดูวิธีการเปิด mod กันนะครับ เปิด mod โดยการกดตัว H บวกตัว 7 นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกดกันนะครับนะนี่ขอเดินเท่ๆก่อนนะครับมาโอเคมากด H แล้วก็บวก 7 นะพอกดเสร็จแล้วมันก็มีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 5 หน้านะครับเอาเมาส์เลื่อนขึ้นเนี่ยเอาเมาส์เลื่อนลงจะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับ เอาเลื่อนขึ้นจะเป็นเลื่อนลงนะฮะ ไปซ้ายก็ไปซ้ายไปขวาไปขวานะครับนะอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ก็จะมีเลือกให้เลือกเนี่ย5หน้านะครับนะโอเคมีรถหลากหลายนะครับ ดีกว่า mod ตัวเก่าเยอะนะครับ ตัวที่เสกแบบนู้นนะครับ มันลำบากนะครับนะแบบนี้เราหาง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเสกอะไรมาดีนะครับ อยากได้อะไรวะ อันนี้เฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เลือกตามใจชอบนะครับ ก็ไม่ทราบว่าถ้าลง mod พวกรถเนี่ย รูปมันจะเป็นรูปรถที่เราลงหรือเปล่านะครับ ไหนใครก็ลองดูแล้วกันมองว่าอันนี้ดีกว่า นี่เอ็ดแค่คันนี้เท่สัตว์แน่อีแตนอีแตนไม่ใช่อีแตนเสียงมันดังไป ไง <laughs> เนี่ยเย็ดเคแม่งโคตรเท่เลยคันนี้ โอ้ what the fuck you เอาลุง เอาลุงตายเลยลุงไอชิบหายลุง <laughs> ไอ้กูไต่เลยไต่แน่ เคคันนี้แม่งเฟี้ยวสัตว์อุ้ย มา โอ้โห ท่านั่งโคตรเฟี้ยวเบิ้ลเครื่องแน่ โอ้โหดีฟ มันจะมีสนามเนี่ยโอ้ นะ โอเคลง เดี๋ยวเราเลือกคันอื่นต่อนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ ไป อันนี้รถอะไรวะ โอ้โห คันนี้แม่งเฟี้ยวนะครับคันนี้ เฟี้ยวสัตว์ โอ้โห มีแต่โครง คันนี้มีแต่โครง โอ้โห แน่แน่ สุดยอดไปเลยคันนี้ นะ มีให้เลือกหลากหลายอ่ะเราเลือกต่อครับ เลือกต่อ เอาอันอื่นต่อ นะเครื่องบินก็มีโอ้โหนี่คันนี้เฟี้ยว โอ้โห โอริโอบาท แม่ นี่เกี่ยวข้าวกันเลยทีเดียว นี่เกี่ยว แน่ แม่งเฟี้ยวสัตว์คันนี้โคตรเฟี้ยว โอ้ย ไม่ติดดาวแล้วเว้ยติดดาวแล้วติดดาวแล้วโอ้ย มีรถให้เลือก หลากหลาย นะ ต่อไป <laughs> คันไหนดี รถไฟเลยไหมเล่นรถไฟเลย นะ จริงมันมีรถบังคับรถบังคับอยู่ไหนวะ รถบังคับอยู่ไหน ไหนแล้วรถบังคับไปไหนแล้วเอ้ยนี่อะไรวะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้แบบนี้ก็ได้วะ ขี่ท่อเนี่ย ไม่มีเสียงซะด้วย SK โห บั๊กเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นรถในเกมจริงๆวะ โอ้ holy fuck แบบนี้ก็ได้ โอ้เพิ่งรู้มันคืออะไรวะ ดูดิ เหมือนกระถางอะกระถางโง่ๆนะครับมานะต่อไปก็อะไร อะไรต่อดีวะเครื่องบินดีไหมเดี๋ยวเครื่องบินไว้ทีหลังโอ้โหนี่นะประจันบานเนี่ย นะครับ นะ เอ็ดเคเอาเร็ว5 บาท ขออันนี้แล้วกันเครื่องบินไม่ลองละอุ้ย เอ็ดเคน่ารักสัตว์ อุ้ยยิงได้ไหม ยิงไม่ได้ โอ้ยโอ้โหดีบทำไมรถถังคันเล็กจัง โอ้ยเท่อุ้ย หงายเงือบอุ้ยไม่ตายด้วย ไม่มันเป็นรถบังคับเปล่าวะ นี่ว่าไงพี่นี่แซงนี่มุดได้ด้วยมุดใต้ท้องรถได้ด้วย โอ้ โอ้มีแต่รถแปลกๆอะไรวะเนี่ย นึกว่าจะเป็นรถถัง สุดท้ายมันรถถังบังคับ นะ โอเค อันต่อไปก็สุดท้ายแล้วกันนะครับนั่นก็คือ ไอ้นี่เราบังคับเจอแหละ แต่ว่าไม่ลองละขี้เกียจ เครื่องบินแล้วกัน เครื่องบิน เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์บังคับอีกเปล่าวะ กูว่าแหละ <laughs> เฮลิคอปเตอร์บังคับ What the fuck อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย อ้าว ตายเลย <laughs> Holy fuck my friend what the fucker what the fucker โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ไงก็ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อติดตามผลงานของผมต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ อ่ะ นี่เครื่องบิน บิน เอ้า จอดจอดจอดไม่เอาแล้ว นะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย เย้